คำเตือน รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาไม่เหมาะสม เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วย ด้วย ด้วย ด้วย
สับปะรดอ่ะ
หิวสับปะรดหิวสับปะรดก็เลยต้องตั้งกล้องขึ้นมาเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
โอ้โห
เราเห็น YouTube
เห็น YouTube แล้วไงต่อ
ช่องจ่าบอยเจบีเขาถ่ายสับปะรด
อ่าสับปะรดพันธุ์อะไรบ้านเขาเนี่ย
เขา คูแลนะ
ดูแล อ่าอยาก
เราอยากกินมั่งอ่ะ
อยากกินใช่ไหม
ใช่
งั้นอยู่แถวไหนเนี่ย สายสายสี่
น่าจะเป็นกระทุ่งล้มสิบเก้า
อยู่แถวไหนล่ะ
สายสี่
สายสี่โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปตามหา
ลองลองไปตามหาดูว่าจะเจอไหม
ใช่ ลองไปดู
อันนี้เราก็ไม่เคยไปนะครับต้องบอกกันครับ ครั้งแรกนะครับ
ไม่รู้จะหลงทางหรือเปล่า
อัน อันนี้เราติดตามช่องจากบอยเจบีนะครับ แล้วก็มีอลังนะ อันนี้ติดตามจริงนะ อันนี้เขาเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะบอกก่อน คือเราอยากไป
อ่ะชอบดูว่างั้น
ชอบดูแล้วก็อย่างหนึ่งเราเห็นสับปะรดเราชอบกินสับปะรดภูแลอยู่แล้ว
อืม
แล้วยังมันหากินยากนะ
จริงหรือเปล่า
ใช่
อ่าถ้าอยากลองกินเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดู
ได้ครับ นี่นี่นี่มาแล้วครับ วันนี้เรามาบุกแล้วนี่นี่สับปะรดภูแลใช่ไหมแก๊งร้อยสี่หรือจะบอยเจบีนะครับนี่นี่อารังนะนี่ ครับผมอาหลัง อารังมาขายครับผมนี่ผมก็วนหาแหละ <laughs> วนหานี่วันนี้พาวามซื้อนะเฉพาะกิจใช่ไหม
เฉพาะกิจ
เฉพาะกิจเฉพาะกิจ
รอแป๊บนึงนะครับ
ได้ฮะนี่นี่ดูดูสดๆเลยครับ ผมก็หาว่าสายสายสี่ตรงไหนวะก็จะหาเจอครับนี่ครับ สับปะรดนะครับผมเอาแปลกใจใช่ไหมว่าทำไมทำเพลงไปสองคลิป เพราะว่าอะไรไหมคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะถ่ายอะไร เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้อยู่ว่า เราก็หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านแต่นี้เราก็มาแถวนี้ครับเพราะว่าเราอยู่แถวนี้อยู่แล้วนี่สับปะรดนี่ครับยอดครับวันนี้ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ จะเข้าไปเล่นกับที่บ้านจากบอยเจบีครับ ยังมีโอกาสเข้าไปเลยครับโอ้โหสับปะรดแก นี่ได้ข่าวว่าเอามาจากเชียงรายนะ นี่นี่ดูการปอกดูการปอกไงสุดยอด
มาหาร้านสับปะรดจนเจอรถขายสับปะรด
ใช่ เจอจนได้ครับ เกือบจะถอดใจแล้ว เมื่อกี้วนไปไหน นู่นซอยยี่ห้า
พอยี่ห้า
เขาไปไหนก็ไม่รู้
เทพาเข้า
จิใช่ เนพาเข้าครับ เดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวเราจะไปบุกสวนจาบอยเจบีครับผม เราจะไปพาไปบุกเลยว่า ที่นั่นมีอะไรนะผม นะ
มีอะไรอ่ะ
มีปลา
มีปลา
แล้วก็มีอะไร
มีอะไร
มีต้นไม้ไง มีหลายอย่าง มีหลายอย่างไปดู Transformer เดี๋ยวไปขี่ Transformer เล่นอ่าเขามี Transformer อยู่ รถดำรถดำก็ฝากสวัสดีจากบอยด้วยนะครับผม นี่เดี๋ยวช่องนี้ผมจะทิ้งลิงก์ให้นะอาหลังนะ อีกช่องหนึ่งนะครับผมเนี่ยลองเข้าไปติดตามดูได้แต่ก็อยู่กับจ่าบอยแหละเขาเอาสับปะรด
สับปะรดลูก
ได้ได้ได้ครับ ได้ได้
สับปะรดลูกนึงหรือว่าถุงนึงไม่รู้
อ่าเราลองถามดูนะ เมื่อกี้ผมฟังไม่ทัน นี่ฮะ สับปะรดอื้อหือมาอุดหนุนได้นะ สับปะรดจากเชียงราย ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากที่นี่ อ่ะ คุณช่วยขายก่อน
ช่วยขายสับปะรดก่อนนะ
ช่วยขายด้วย
ช่วยขายระหว่างรอสับปะรด
ช่วยขายก่อน ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่วันนี้ก็ที่จริงจะทำคอนเทนต์ให้มันดีกว่านี้นะ คือไม่คิดว่าจะได้ถ่าย เพราะว่า ไม่คิดจะเจอแล้ว เพราะว่านะเกือบไม่เจอแล้วไง อีกนิดเดียว
ทีนี้กลับบ้านแล้วนะ กลับพระรามเก้าแล้ว
ได้เดี๋ยวเราไปชิมสับปะรดแกที่คอนโดนะ ได้
ไม่ดีก็กินรถนั่นแหละ
ใช่ อาจจะกินบนรถเลยก็ได้อ่าโอเค เดี๋ยวเราซื้อสับปะรดก่อน เดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไป เราจะบุกที่สวนจ่าบอยกัน ไปดูว่าแกทำอะไรมั่งนะสับปะรด
ตอนนี้ได้มาแล้วสับปะรดหนึ่งโล
ภูแลใช่ไหม
ปูแลถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้ เอ้ยเราถอดหน้ากากได้ไหมนี่
เราต้องถอดหรอไม่ถอดหรอเอาถอดได้ถอดได้ถอดได้ถอดดู
อ่าอยู่ในรถไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวถอดก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใส่ต่อ อันนี้นี่ซื้อมาถ้าแบบว่าปอกเปลือกแล้วอ่ะ จะกิโลละหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าไม่ปอกเปลือกอ่ะ กิโลละห้าสิบบาท เราเอาแบบว่าสะดวกเราเราก็แบบเอาแบบปอกเปลือกนะ
ใช่
นี่ แล้วเราก็ได้ทางนั้นแทน
ของแถมของแถม
ได้ของแถมมานี่
นี่ก็ขอบคุณอาหลังนะครับ
สุดท้าย สุดท้ายเราก็ต้องไปปอกอีกสองลูกอันนี้คือของแถมจาก
ขอบคุณอาหลังเจบีนะครับผมนี่มีน้ำใจไม่ติดจิตครับผม
ใช่ สองลูกสองลูก
อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะลึก อาณาจักรค่ายจาบอยเจบีใช่ไหมอ่า ไปดูสวนเขาที่เขาทำสวนนะครับผม
ตอนนี้ช่วงโควิดก็รออีกสักพักหนึ่งแต่อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงนะครับ
นี่
ก็เดี๋ยว เราจะพาไปดูนะครับผม
ใส่แมสต่อดีกว่า
อ่ะ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ สั้นๆ ซื้อสับปะรดแถว
ใช่
แถวบ้าน
พระอะไรนะ พุทธมณฑลสายสี่พุทธมณฑลสายสี่
อ่า ซื้อสับปะรดครับมามาซื้อสับสับปะรดหน่อยครับผม
มาไกลนะเนี่ย
ก็ไม่ไกลนะ ก็อยู่แถวนี้แหละพอดีมันทนนะนะ
แถวนี้แถวไหน เราอยู่พระรามเก้านะคะคุณ
อ่า
อันนี้มาถึงพระเอาพุทธมณฑลสายสี่
เอาโอเคครับไปโอเคครับไปยังไงก็ใส่แมสกี่ร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับผม อ่า
ใช่ช่วงนี้ก็
ดูแลสุขภาพครับผม
ระยะห่างกันเมตรถึงสองเมตรนะทุกคน
ใช่ครับผมอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกวาโปรดักชั่นนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ